สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดา channel กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องคะกะสิมีเสียงละหมาดเข้ามาแน่เนาะค่ะ ที่ทำงานแอดกิจสุเหร่าเนาะค่ะพี่น้องคะได้เวลาของเพิ่นละหมาดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องทางบ้านฮ้อนบ่ค่ะมื้อนี้อากาศฮ้อนแน่เด้อค่ะพี่น้องได้หยังกินข้าวเที่ยงกันเนาะค่ะพี่น้องแอดว่าสิไปตำส้มตำอยู่เนาะค่ะก็เลยมาให้แนวทางพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะค่ะพี่น้อง มีย้อนหลัง 8 ปี 16 กันยาเด้อพี่น้องคะ8 ปีกับพ่อเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังกันว่าตัวเลขอีใดมาแรงเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็เลขมักของแอดลัดดานำมาฝากมาตอนในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องคะคันมักหรือถูกใจตามค่ะบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะหนึ่งโตที่แอดมักเนาะค่ะ แอดคิดว่า 3 ยังอยู่เนาะค่ะพี่น้อง สามารถไปจับใส่ตัวเลขในใจพ่อแม่พี่น้องได้เนาะค่ะพี่น้องคะแอดกะจับใส่เฉพาะตัวเลขที่แอดมักเนาะค่ะพี่น้อง มักก็ตามขัดใจปล่อยผ่านเด้อพี่น้อง เข้าไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ สวัสดีค่ะ เฮามาเบิ่งย้อนหลัง 8 ปี 16 กันยาค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งปี 64 เนาะค่ะ รางวัลที่ 1 ออก 935 2 โต 90 ค่ะ ปี 63 083 57 ค่ะ ปี 62 ค่ะพี่น้อง 388 85 ปี 61 ค่ะ 760 79 ปี 60 143 71 ปี 59 ค่ะ 250 42 ปี 58 ค่ะพี่น้อง 148 06 ปี 57 เนาะค่ะ 269 35 ค่ะพี่น้องคะแคปไว้ไปเบิ่งอยู่บ้านต่อเนาะค่ะ จังบ่ได้ไปค้นหาเนาะค่ะพี่น้องคะแคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง แอดปล่อยไว้ให้พ่อแม่พี่น้องแคปเนาะค่ะสิได้ไปเบิ่งข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ต่อตัวเองได้เนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อมีเลขตรงใจเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปแนวทางสูตรแอดค่ะ แนวทางที่แอดมักเนาะค่ะพี่น้องคะ ใบนี้ค่ะพี่น้อง 16 เดือน 9 65 เนาะค่ะ แอดมัก 3 คือบอกเนาะค่ะพี่น้อง 543 694 เนาะค่ะพี่น้องคะ2โตค่ะ แอดก็จับใส่หาเนาะค่ะ53 43 63 73 เนาะค่ะ ส่วน 21 เนาะค่ะก็กันไว้ซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องมักก็ตามบ่มักปล่อยผ่านเด้อพี่น้อง และการเลขที่แอดตามเดือนกันยาเนาะค่ะ คือ 7997 ยังตามต่อค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้อมูลของส่วนตัวของแอดเนาะค่ะ คิดว่า สิมาเนาะค่ะ ก็มั่นใจก็ตามต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง คันมักก็ตามต่อค่ะ บ่มักขัดใจปล่อยผ่านเด้อพี่น้อง เป็นเพียงแค่ข้อมูลเนาะค่ะพี่น้อง นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ แคปไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งก็ได้ว่ามักบ่เนาะค่ะ ไปวิเคราะห์ต่ออยู่บ้านได้เนาะค่ะพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมากะหลุดเนาะค่ะพี่น้อง กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นแนวทางสัญจรเนาะค่ะพี่น้อง หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ก็หลุดเบิดคือกันเนาะค่ะพี่น้อง มันเป็นเพียงแค่ข้อมูลตัวเลขที่นำมาฝากมาต้อนคือกันเนาะค่ะ ผู้ให้ก็มีหน้าที่ให้ ผู้รับก็ต้องมีสติในการรับนำเนาะค่ะพี่น้องคะ เข้าบ่เข้าอย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงข้อมูลเด้อพี่น้องคะ ขอบคุณทุกท่านหลายๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดลัดดาเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้เฮาโชคดีกับตัวเลขต่อไปค่ะ เพราะว่าเฮามักตัวเลขเนาะค่ะพี่น้อง แล้วพบกับแอดใหม่เด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปต่อไปว่าน่าสิเป็นข้อมูลของอาจารย์ไม้เอกเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิลงต่อจากคลิปนี้ให้เนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นกะวิเคราะห์มาให้แล้วเนาะค่ะ ว่าเพิ่นให้เลขเด่นมาสามโตเนาะค่ะพี่น้อง กะสามารถไปจับกับเลขในใจเฮาดึงลอตเตอรี่ได้ก่อนค่ะพี่น้อง แอดกะสิลงต่อให้คลิปนี้ค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้อง ไปกินข้าวเที่ยงแล้วค่ะพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงแซ่บๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ